ในวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างน้ำประปาที่กรุงเทพและก็ที่บ้านเรานะครับ ถ้าเป็นที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยก็คือจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็น้ำเอ่อค่อนข้างจะใสและก็สะอาดนะครับ แต่เรามาดูน้ำที่นี่กันว่าน้ำที่นี่เป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีน้ำที่นี่หน่อยนะฮะ ดูนี่ฮะ น้ำนี่เป็นสีเขียว โอ้โห นะฮะ น้ำที่นี่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ที่นี่เปิดน้ำเฉพาะเวลาเช้าเท่านั้นนะครับ เวลาอื่นอย่างเช่นเวลานี้เป็นเวลาเที่ยง ผมจะเปิดน้ำไม่ได้นะครับ น้ำที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ใช้ได้เฉพาะช่วงเช้าช่วงเดียว ช่วงบ่ายช่วงเย็น คือมึงไม่มีน้ำใช้กันเลย จะบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีอ่างนะครับ และน้ำที่ได้มานี้นะครับ ก็สีเขียวเข้มนะครับ เหมือนเป็นน้ำบ่อโคลน เอ่อ ที่วัวที่ควายเขาเล่นกันน่ะนะฮะ ก็สีแบบนี้เลยนะฮะ นะ ก็บางทีมันก็ต้องใช้สารส้มนะ ไม่รู้จะช่วยได้ดีแค่ไหน นะฮะ เออ หวังว่าคงจะสะอาดขึ้นมานิดนึงนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ อ่า บอกได้เลยว่าคงไม่นานผิวผมคงดำแน่นอน <laughs> นะครับ หลังจากที่อาบน้ำคลอรีนมานานนะครับ มาเจอน้ำคลองเข้าไป นะฮะ ดำแบบเขียวเขียวอีเลยนะครับ จริงๆในกล้องนี่ยังดูขาวนะ เออ ยังดูใสนะ ผมมองในกล้องนี่ เอ๊ะ น้ำมันดูเขียวนิดเดียวเอง แต่จริงๆมองด้วยตา อื้อหือ มันเขียวมากเลยนะฮะ โอ้ และนี่ก็คือ ความแตกต่างระหว่างน้ำกรุงเทพแล้วก็น้ำที่บ้านนะครับ